Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game The Battle Cats ครับ วันนี้เราเปิดมาด้วยคลิปนี้เลยครับ เฉียดอันตรายนะ ได้ข่าวว่าเป็นร่างจริงของแมวกางเกงในนะครับ เห็นเขาว่าตัวนี้มันเจาะเกราะได้ใช่ป่ะ ใช่ไหม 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 ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าขอเก็บไปได้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ผมสังเกตได้ว่าไอ้แมวกางเกงในมันเป็นแมวพิเศษใช่ไหม ซึ่งเราต้องเอาอาหารกระป๋องแมวในการซื้อก่อนนะ แสดงว่าผมต้องเสียอาหารกระป๋องซื้อใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเหลือลดครึ่งราคาควรซื้อไหมทุกคน และถ้าควรซื้อคุณจะซื้อตัวอะไรบ้างครับ ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะ เซตแมวผมตอนนี้ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ มีความเป็นญี่ปุ่นมากทุกคน เห็นไหม มีผ้าปิดด้วยนะ ลองดูครับ โอ้ยถ้าเราตีป้อมได้แบบนี้ก็น่าจะชนะสบายอยู่นะ เห็นป่ะ เราตีป้อมเลยนะ เราไม่ได้เน้นตีตัวเนี้ย แล้วแมวส่งของคือโจมตีที แมวกางเกงในกระเด็นเลยครับ เห็นป่ะ <laughs> ดูดิ ป้อมจะแตกแล้วน่ะ ไปยืนหลังป้อมแบบนี้ ป้อมก็รับเต็มๆแบบนี้ก็ชนะไปครับ แต่ว่าไม่ได้ มันไม่ดรอปให้ เฉียดอันตรายด่านบ้าคลั่งครับ ผมควรเปลี่ยนตัวไหนไหม ไม่ควรนะ ลองดู เดี๋ยวถ้าแพ้ก็แค่เริ่มใหม่ครับ รอบนี้จะมีอีกกี่ตัวดีกว่า ไอ้แมวกางเกงในน่ะ ปกติด่านอื่นมันมาเป็น10ตัวใช่เปล่า ล่าสุดวันก่อนไปเล่นไอ้ด่านจิ๋วมาครับ โอ้โห บอกเลยว่าแพ้เกือบทุกด่าน <laughs> มันกำหนดมาไงว่าให้ใช้เงื่อนไขก็คือตุยนะครับ ตุยในเย่เลยครับ ก็เลยนั้นเรากลับไปเล่นด่านบาฮามุดบทที่3กันต่อดีกว่า <laughs> เล่นแล้วแพ้เราก็รู้สึกว่าเล่นอย่างอื่นก็ได้ว่าอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้เราอยู่ด่านนี้นะครับ เฉียดอันตราย วงเล็บบ้าคลั่ง รอบนี้ถ้าชนะเนี่ย เราน่าจะได้ร่างจริงของแมวกางเกงในก็คือตัวนี้แหละนะ แล้วก็ยังได้อาหารแมว 30 กระป๋องด้วยนะครับ รวมทั้งความเป็นผู้นำ1อันนะ ทำให้เราสามารถไปตามเก็บสมบัติแล้วก็ไปตามเก็บผลไม้กันได้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณ 70 กว่าอันแล้วอะรอวันที่มันมีผลไม้สีๆมาเยอะๆค่อยใช้วันนั้นนะครับ เดี๋ยวไม่กดใช้ CPU 2 อันไปเลยทีเดียว ตุ้ม นะ สีทอง แต่ว่ามันใช้ได้จำกัดนะ ผมเคยลองใช้ละ CPU แมว กด 2 ทีมันจะเป็นสีทอง แต่ว่าพอกดปุ๊บมันก็เสียพลังงานเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็ต้อง แลกมาด้วยจำนวนจำกัดที่มันต้องใช้กำหนดมาแต่ละวันเลยนะ เฮ้ยด่านนี้ง่ายนะ เอาจริงๆครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตัวแมวมันไปยืนหลังป้อมไง พอยืนหลังป้อมปุ๊บเราก็ส่งแมวที่มันโจมตีไกลไปโจมตีป้อมได้สบายเลย แล้วเหมือนว่าไอ้ตัวนี้มันโจมตีเดี่ยวด้วยไง ใช่ไหม เนี่ย แต่มันมาหลายตัวมันก็เลยเตะหลายที่หน่อย ว่าแต่ทุกคน ใครเคยเล่นด่านนี้ไหมครับ มาสเตอร์ชลา ผมอยากทราบว่าเราจะเอาชนะไอ้ตัวนั้นยังไง ตัวที่มันมาเป็นมันมาโผล่มาทีละหลายๆตัว ผมไม่ชนะสักที ถึงแม้ว่ามันจะโจมตีเดี่ยวแต่ว่าโจมตีแรงมากนะ พอผมจะส่งโบชิไปโจมตีสรุปโบชิยังไม่ทันจะโจมตีเลยเด้งออกไปแล้วเรียบร้อยครับ ผมว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์ตัวโจมตีไกลที่สามารถติดชะลอได้อะ มันน่าจะช่วยได้นะ โจมตีพื้นที่อะนะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีก่อน แต่ในเน็ตน่าจะมีเนอะ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้กดหาเท่าไหร่อะ โอ้ยนิดเดียวเองอะ ดูดิแค่500,000เองอะ อิซานากิไปไหนแล้วอะ ตุยไปแล้วเหรอ แต่ไม่เป็นไรนะ ใกล้แล้วครับ กำลังรอ cooldown เรียบร้อยอิซานากิมาแล้ว ชนะแน่นอนแบบนี้นะ อิซานากิด้วยแล้วก็ เฮเดสด้วยนะครับ เฮดิส ช่วงนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะต้านไอ้ด่าน มอนยักษ์ยังไงดีอะทุกคนแต่ผมมีงูทะเลนะ จำงูทะเลที่ผมเคยสุ่มได้ปะ ที่มันเป็นอูเบอร์มันบอกว่า อะไรนะ สังหารยักษ์อะครับ ไอตัวที่ใช้ 6,000 อะจำได้ไหม งูทะเลอะผมจำชื่อมันไม่ได้อะผมรู้ว่ามันเป็นงูทะเลอะ เดี๋ยวยังไงจะลองใช้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์ดูว่ามันจะสู้ไหวไหม ตัวอื่นผมไม่ค่อยมีเลยมันยากเหมือนกันนะ สงสัยจะปิดประตูแลผมแล้วมั้งใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่ามันก็มีบางด่านที่ drop ผลึก แพลทินัมนะครับ วันนี้ผมไปเล่นด่านไหนมาวะ ที่มัน drop ผลึกแพลทินัมด้วยแล้วก็บางด่านมันก็ drop ผลไม้ epic กับเมล็ดผลไม้ epic ด้วย ใช่ไหมต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าเห็นผ่านๆนะ ผมว่าผมเห็นผ่านๆเร็วเลือดป้อมเหลือแค่ 71,000 แล้วเนี่ย รีบๆจัดการแล้วเราจะไปเล่นด่านอื่นแล้ว บอกใครบอกตัวเองนี่แหละ ทับแมวสู้ๆ หนุนต้องรอให้ ไซเบอร์พลังยิงนะครับ ตอนนี้เราอาศัยไซเบอร์พลังตอดป้อมไปทีละนิดทีละนิดนะ ตอนนี้เหลือ 40,000 กว่าแล้ว 38,000 แล้วทุกคน คิดว่าจะชนะไหม ชนะแหละนะ มาขนาดนี้แล้วครับป้อมรถขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมว่าผมต้องอาศัย skill ไอ้พวกมอนที่มันสามารถผลักได้แล้วอะแมวที่มันมี skill ในการผลักอะ เราจะได้ไปถึงป้อมได้ชนะแน่แบบนี้นะครับ ไกลแล้วทุกคน 20,000 แล้วตอนนี้ 15,000 แล้วครับ เอามายิงตรงนี้แล้วมายิง 7,000 แล้วทุกคน นับถอยหลังครับอีกตูมเดียวอีกตูมเดียวเองอะขออีกตูมเดียว ทันไหมมันยังเหลืออีก62เหลือทำไม นั่นแหละเรียบร้อยครับได้แน่นอนแบบนี้นี่ไงแมวกระโปรงร่างจริงครับ เอ้าเดี๋ยวนะแมวกระโปรงเหรอ ไม่ใช่แมวกางเกงในเหรอ ช่างมันมาเล่นด่านนี้ก่อนครับเดี๋ยว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ้าวมันเป็นแมว กระโปรงเหรอ ช่างมันช่างมันทุกคน ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ร่างจริงแมวกระโปรงมาแต่ผมก็ได้ทำการซื้อแมวกางเกงในไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยนี่แหละนะถ้าเราไม่ได้กลับมาทำคลิปเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าเราชนะตัวนั้นไป เดี๋ยวถึกไปละถึกไปละเดี๋ยวก่อน อิซานากิไปเลยนี่ เฮ้ยไอตัวนี้มัน กดไอ้นี่ไม่ทันเลยอะทุกคนบางทีเรากดแล้วมันค้างนะครับ น่าจะเป็นที่เน็ตด้วยป่ะไม่รู้โทษเน็ตไปก่อนตอนนี้ ด่านสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับวงเล็บบ้าคลั่ง น่าจะเป็นแมวกิ้งก่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แมวกิ้งก่าคลั่งอ่ะนี่ไงมาแล้ว อ๋อโจมตี เดี่ยวเหรอ แบบนี้ชนะง่ายนะตีป้อมเลยอะผลักมันไปแล้วก็ตีป้อมครับ ได้ด้วยเห็นไหม เยี่ยมมาก ทำไมมันง่ายจังเลยวันนี้ ไม่กำลังช็อกอยู่ว่าเอ้านึกว่าได้ร่างจริงแมวกางเกงในมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่จ้า ไม่เป็นไรนะเข้าใจผิดกันได้ครับและเรามาจบกันที่ด่านสุดท้ายคือด่านนี้ครับ พายุบาปวงเล็บบ้าคลั่ง สุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเราชนะเนี่ยเรามีโอกาสได้แมวเชียร์ลีดเดอร์นะแต่ดูดิดูมอนดิแล้วมี ไซโคนด้วย ไซโคน zombie ด้วยอะ มาแต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมอาจจะชนะได้แต่ก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมขออัพแมวตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะช่วยทีมผมได้นะครับนั่นก็คือแมว ชาวสวนนั่นเองนะใช่ปะแมวคนสวน เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ zombie เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เอาอันนี้ลงแล้วนะ แมวคนสวนใช่ไหม เดี๋ยวเราอัพไปเลยครับ อัพให้สุดไปเลย สุดในที่นี้ก็คือมีเท่าไหร่ก็อัพไปเลยครับ เฮ้ยทำไม อ๋อโอเค มันรวมกับแอนล่างด้วย ขาดผลไม้2สีนี้ถึงจะวิวัฒน์เป็นร่าง3ได้ คือบอกตรงๆว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ารังเกียจเจ้า zombie พวกนี้มากนะ ต้องใช้สักหน่อยแล้วนะครับ เอาไปแทนแมวนี้แล้วกันนะ 540 บาท ด่านนี้มัน zombie ล้วน ดังนั้นเราไม่ต้องเอาตัวที่สู้เอเลี่ยนมาเลยนะ อีกตัวหนึ่ง ที่เราจะเอาเข้ามา ต้องเป็นตัวที่สู้กับ zombie ได้ ที่กงมีแล้ว ตัวเดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่ได้ มันมุดดินมาโจมตีได้ เอ้า เฮ้ย ตัวอะไรเดีย แมวไข่ เนี่ยเห็นไหมทุกคนผมไม่มีไข่โน207นะครับ แต่เดี๋ยวจะไปตามเก็บศิลาอยู่แหละ เก่งกับ zombie ด้วย เฮ้ย เจ้าสาวเก่งกับ zombie เหรอ นักฆ่า zombie ฮะ ตัวนี้ก็นักฆ่า zombie เหรอ ผมกดถูกไหม ไม่ให้ zombie ฟื้นคืนชีพได้ อ๋อ องเมลจิ องเมลจินี้ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่เลยอะรู้สึกว่าโจมตีช้า แต่ถ้าเป็นร่าง3ไม่แน่นะ เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยตามเก็บนะครับ นานาโฮะ ก็ มี skill นี้เหรอ แมวเชิดแว่น โจมตีพื้นที่ แล้วมีอันอื่นอีกไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ มือสังหารยักษ์ ผมมีเหรอ ใช่ไหม เนี่ยตัวเนี้ยทุกคน คาเรียซานครับ ที่ว่าเป็นงูทะเล เดี๋ยวผมขอหาอีกตัวหนึ่งก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปสู้จริงครับ เอาแมวตัวไหนดีนะ อัปเกรดก่อนไหม ลองดูไหมทุกคน เอาประมาณนี้ก่อนไหมอ่ะ ลองดูครับ ผมว่าผมน่าจะไหว แต่มันเอเลี่ยนมัน zombie ล้วนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวสู้เอเลี่ยนมาก็เท่านั้นครับใช่ป่ะ ก็แมวที่ผมเตรียมมาก็จะมีแมวแซมบ้านะครับแมวยังลบ บุตรจี้กงนะครับ แมวคนสวนร่างสองมาแล้วมาแล้วอย่าไปกลัวมันครับ แล้วก็มีแมวเสือสังเวียนนะแมวส่งของครับแล้วก็แมวลอยฮะ เอ้าลืมเอาแมวลอยแพออก โอ้ยตาผมไปแล้วเรียบร้อย ลองดูครับแล้วก็มีแมวค้ำถ่อนะ มีนานาโกะครับไอ้นานาโฮะครับแล้วก็อิซานากินะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสือสังเวียนผลักขนาดนั้นเลยเหรอแบบนี้ก็ มีโอกาสที่จะผลักไปจนถึงป้อมครับแล้วเราก็โจมตีป้อมได้นะ โอกาสมีโอกาสแต่ว่ายังไม่แน่ใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันหยุดอ่ะ คนอ๋อไอเดี๋ยวพูดลิ้นพันละ ชาวสวนล่างสองคือสามารถชะลอได้ใช่ไหม เหมือนจะชะลอนานเลยนะ1-2 วิประมาณนี้มั้งแต่ว่าโอเคอยู่ แมวค้ำถอก็โจมตีอยู่ครับ เฮ้ยผมว่าผมอาจจะมีโอกาสชนะก็ได้นะด่านนี้ครับ มีโอกาสได้แมวเชียร์ลีดเดอร์ด้วยตัวไหนก็ยังไม่รู้เลยไม่รู้จักด้วยนะ เฮ้ยชาวสวน เดี๋ยวเรามี XP เราจะอัพนายให้เต็มเลย แล้วเราไปสู้กับด่าน zombie บนด่านเอเลี่ยนกัน นะ ชะลอได้ไงแล้วถ้าสมมติเรามีแมวที่มันชะลอ zombie ได้ใช่ไหมแมวตัวอื่นที่ไม่สามารถสู้ zombie ได้ก็ยังสามารถโจมตี zombie ได้อยู่ไง อย่างน้อยๆเลือดมันก็ลดใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะชะลอ โอ้แต่ cooldown นานๆไม่ทันใจเราเลยอะ ว่าแต่เลือดมันเท่าไหร่อะทุกคนตัวนี้ เยอะไหมดีหน่อยนะว่าด่านนี้มันมีแต่ zombie ล้วนอะมันก็เลยพอจัดการได้หน่อยนะครับ ถ้ามันมีตัวอื่นผสมก็น่าจะเล่นยากอยู่พอตัวเลย ว่าแต่ผมหยิบเอาแมวลอยแพมาทำไมก่อน ทำไมไม่ไปเอาตัวอะ เอาโอเมลจิมาก็ยังดีนะ ใช่ไหม หรือเอาแมวราเมนมาก็ยังดีไง นี่เอาแมวลอยแพมาเฉย โอ้ พายุบ้าคลั่งครับ แต่ก่อนหน้านี้เราเจอ zombie เอเลี่ยนตัวนี้นะ หมายถึงว่าเจอไซโคลนเอเลี่ยนตัวนี้นะ เราแพ้นะเฮ้ยแต่รอบนี้เราสู้ไหวว่ะเห็นปะ สู้ไหวอยู่นะ เราต้องพึ่งแมว เสือสังเวียนให้มันต่อยไปถึงป้อมครับ ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลาในการสู้นานเท่าไหร่นะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะพอสู้ไหวนะ จากสภาพสถานการณ์ตอนนี้นะ ที่ไอ้ไซโคลนเนี่ยมันผลักกองทัพแมวเราไปไม่ถึงป้อมนะครับ แต่กลับเป็นฝั่งเราเองที่สามารถ ผลัก เจ้าไซโคลนพวกนี้มาถึงป้อมของมันได้ แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะชนะอยู่นะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะทุกคน ผมก็ลุ้นอยู่เนี่ย <laughs> ลุ้นมือเกร็งเลยเนี่ย กด นะ ฟุบนี่เลยนะ เดี๋ยวรอตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเรียกอิซานากิแล้วละ เรียกผีมาปล่อยพลังใส่หน่อย ตอนแรกๆผมคิดว่า zombie น่าจะง่ายไง แต่อาจากจักรวรรดิที่1-3นะครับ แต่ไปๆมาๆเฮ้ย มันเริ่มยากแล้วนะ ตั้งแต่มีเอเลี่ยนมาร่วมด้วยเนี่ย หลังๆมาเริ่มถึกขึ้นเยอะเลยอะ เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว มันดันมาถึงนี่แล้ว นานาโฮะตบที อย่าให้มันเกิดมาได้ เอ้ยว่าแต่ไอไซโคนี่มันมีโอกาสตายแล้วเกิดใหม่ไหมเนี่ย เป็น zombie เหมือนกันนี่ ที่มันทิ้งร่างด้วยทุกคน โอ้ยนี่รอบกัด นั่นไงเห็นว่ามันเกิดใหม่แล้วนึกว่าตายเลย เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันสมมติว่าถ้ามันตายแล้วมันเกิดใหม่อะเลือดมันจะน้อยกว่าเก่าไง อาจจะได้อยู่นะ มาเซมา ตำนาน2ตำนานช่วยกันครับ ดูซิว่าจะไหวไหม แล้วตำนานเซตนี้ที่ผมได้มา2ตัวเนี่ยที่ผมมีเนี่ยก็คือเก่งกับ zombie หมดเลยนะ ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งก็คือไม่ใช่สิ อีกตัวหนึ่ง damage แรง อีกตัวหนึ่งไม่ให้ zombie เกิดครับ เอาสิตำนานแล2ตัวรวมพลังกันดูซิว่าจะสู้ได้ไหมนะ เทหมดหน้าตักแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันต้องชนะแล้ว เอ้ย เกลียด เอ้า ไปหมดแล้วครับ แต่เรายังไม่ท้อนะ เรายังมีความหวังว่าเราจะยังชนะอยู่ครับ มาได้ขนาดนี้เราจะแพ้ได้ยังไงใช่ไหมเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไซโคนไปแล้ว เอ้ย มันเกิดใหม่แล้วทุกคน นึกว่าไปแล้ว ให้มันเกิดใหม่ได้กี่รอบอะ เรารอ cooldown ทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้ cooldown เสร็จแล้วครับ นานาโฮกใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าอิซานากิรออีกนิดนึง โห แต่ว่าบูตึงนี่คือสู้สุดชีวิตมากอะ สู้กับผมมาอย่างยาวนานนะบูตึงเนี่ย มาแล้วนานาโฮะมาแล้วครับและอิซานากิอีกตัวหนึ่ง รอบนี้แหละ จะได้ปิดจ็อบกันสักทีนะ โหด่านเดียวป้าไปกี่นาทีแล้วไม่รู้เนี่ย ป้อมปืนยิง นานาโฮะรอบนี้ขอร้องละปิดจ็อบไปเลยนะสังหารมันไม่ต้องให้มันเกิดเลยได้ไหม จะถึงป้อมแล้วครับ ต้านไปต้านกันมานะสูสีเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่ฝ่ายเราจะเป็นคนทำแต้มนะครับ คนนำมากกว่า เฮ้ย นานาโฮะเด้งกี่ทีแล้วเนี่ย เลเวลจะเต็มแล้วอะ คือตอนนี้แมว cooldown ไม่ทันแล้วทุกคน มันมีแมวตัวจ้อยที่ แมวราคา70กว่าบาทที่มันเก่งกับ zombie บ้างไหมอะ ไซโคนถึกไปแล้วนะมันเกิดใหม่ 2-3 รอบแล้วนะตัวเนี้ย เกินไปเฮ้ยไม่อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งดีใจครับนั่นไงเกิดใหม่แล้ว เกิดมาทำไม กลับลงนรกของแกไป ตอนนี้เราตีป้อมวะ ไม่โดนป้อมนะทุกคน เอาสิมา รอบนี้อย่าให้มันเกิดได้นะ ยังไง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  เลือดป้อมเหลือ600,000นะทุกคนนะ อิซานากิไปแล้วเหรอ โอ้ทำไมมันยากมันเย็นขนาดนี้ด่านนี้เฮ้ย <laughs> โอ้ถ้าบางด่านต้องใช้เวลาขนาดนี้ผมว่าด่านเดียวก็จบ นะ จบคลิป ตูมพอ เร็วๆนี่ขนาดเหลือไซโคนตัวเดียวนะทุกคนเนี่ยแล้วกองทัพแมวผมมาเป็นกองทัพแบบเนี้ย ยังไม่ชนะเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะตีป้อมแตกก่อนหรือเราจะฆ่าเฮ้ยไซโคนไม่มีร่างแล้วทุกคนเห็นปะไม่มีซากแล้ว ชนะแน่แบบนี้ทุกคนก็ได้จบคลิปแน่นอนครับก็ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์เลยนะ ดีใจจนปากสั่นเฮ้ยใต้ฝุ่นอะไรอะใต้ฝุ่นผีเหรอ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้